สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ กับแบบที่มีชื่อว่าสเก็ตบอร์ดในตำนานนะครับผมมา คือผมได้ทำการไป เล่นมันแล้วนะ แต่ว่าลืมเปิดไมค์ก็เลย ต้องมาเข้ามาเล่น ใหม่ <laughs> มาครับ เอ้า เดี๋ยวผมจะไป เล่นให้ดูกัน เออ ไปผม restart เลย ไปกันนะครับทุกคนนะ มันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเกมนี้เนี่ย แม่ผมเสียดายนะ บังเอิญว่ามัน ลืมนะ คนเรามีผิดพลาดกันได้นะ ก็ยังไงก็ฝากน้องๆกดไลค์กดซับ ให้ด้วยนะครับ เลยลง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 ไปดิ เออ ชิวชิวชิว ตอนนี้ยังง่ายอยู่นะ ตอนเนี้ย น้องเล่นถึงโลกที่เท่าไหร่แล้วนะ มันมีโลกหนึ่งโลกสองโลกสาม อุ๊ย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 ใครล่วงลงไปตะกี้เห็นแวบๆ เห็นกับตาเลยเนี่ยตะกี้เนี่ย เออ ป้าง ไปแล้วผมก็ล่วงเหมือนกันแม่ ถ้าใครเอาเสียงขึ้นตะกี้นี่หูแตกเลยนะ <laughs> เอาจริงๆ อื้อหือผมพลาดเองแหละ นะตะกี้ง่ายๆเลย เนี่ยถึงออฟฟิศแล้ว ออฟฟิศนี้ อะไรมันมี ตัวอะไร เออ ไปกันเถอะ ไปต่อนะ ปึ๊บ ระวังรถชนนะเว้ย ไป เอ้ยเป็นไง เป็นไง เอ้ย บัง บังเพื่ออะไร โอ้โห ลูกพี่อยากให้ผมเติมอะ เกม ผมเกลียดอยู่อย่างเดียวนี่แหละนะ มันชอบขึ้นมาบังแล้วเราก็เกมมันก็จะตาย ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์ในการตลาดเว้ย เขาอยากให้เราเติม ก็อยากให้เราหัวร้อน เออ ใครเขาเขาสร้างเกมมาเขาก็หวัง รายได้นะครับ เออ ไปไป เออ ไป เป็นไงครับ ชิวๆอ่ะนะ เออ เนี่ย โดดขึ้นมาดิ อ้าว เอ้า <laughs> อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอ้า ดูดิ เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่แล้วทุกคน เออ ไม่ตะกี้คืออะไรของมันเนี่ย ไป ไป ลุย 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 โอ้โห อันนี้ อันนี้ผมรอดมาได้ไงเนี่ย เออ ไม่รอดเว้ย ไม่น่า อันนี้เลย เอ้ย รอด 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 อันนี้ก็รอด <laughs> รอดเกินอันนี้ละ ไป ไป ป๊าบ ป๊าบ เป็นไง มีคนเล่นจบไปแล้วนะ ผมว่าต้องมีน้องๆที่เข้ามาดูแล้วเล่นจบไปแน่เลย เออ เล่นจบได้เป็นอาจารย์นะ จริงๆ ชี้แนะ ชี้แนะข้าด้วยนะ โอ้ย เกิน เกิน มันเกินไปหน่อยนะ อุ๊ย มันยืนอยู่ข้างบนไม่ได้นะครับ เนี่ย แต่เราเลื่อนผ่านไปแบบนี้ได้นะ มันขึ้นสีแดงเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ เออ หืม ต้องใช้สมอง แล้วจะยิงเพื่ออะไรเนี่ย ยิงอะไรเนี่ย มันไม่ให้เรายืนนานนะ มันไม่ให้เรายืนอยู่นานๆนะ ไม่งั้นจะโดนยิงนะ เออ โอ้ ยิงไม่โดนหรอกลูกพี่ ผม มันอัจฉริยง อัจฉริยะ ไม่อยากจะพูดเลยนะ ขนาดลืมเปิดไมค์ โอ้ ขอโทษขออภัยด้วย นี่ นี่ ตกไปดิหนึ่ง ตกไปหนึ่ง เราต้องมาฝั่งซ้ายเหรอ ฝั่งซ้ายแล้วต้องมาขวาแน่นอน เออ โอ้ ลื่นไหล มันลื่นไหล มันจ้าซะเหลือเกิน เออ โอ้ ได้เหรียญมาเยอะแล้วเนี่ย เอ้ย ไอ้ย่า พัดลม มีพัดลมว่ะ ลืมดู ก็ว่าอยู่มันยากจัง มันยากจัง ทะลุมิติ มิติสอง ทะลุไปอีก ใครมันมาทำงานออฟฟิศ ข้างบนเนี่ย นี่ โอ้ รถเหรอ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้กินผมอะ เออ เป็นไง เป็นไง เอ้ย เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุด โอ้ย โดดข้ามได้มันก็ดีแล้ว พระอาทิตย์อะไรนั่น อืม เออ มามามาอย่านะเว้ย อย่าเชียวนะ นี่ อันนี้มันก็จะเร็วหน่อย ไปละ เราเหินโชว์เพื่อนเลย เพื่อนมันก็ไม่ผ่านเหมือนกัน เออ เป็นไงเพื่อน โอ้โห คนมันเทพอะเนาะ เหลือตรงนี้อีกนะ อันนี้ต้องช้าๆครับ ช้าจนตก เออ นี่ อืม โอ้ อันนี้ขึ้นสูงนะ ไม่เคยแม้แต่ฝัน เอ้า โดนเลย เออ เออ มันก็ไปง่ายๆเนาะ เราคิดมากไปเอง ชีวิต ชีวิต โอ้ โอ้ เรามายังไม่เรา เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะ ปั๊บโอ้ย ตรงนี้มันยากจัง เอาเอา เอา เมื่อกี้อุตส่าห์รอดมาได้แล้วนะทุกคนโอ้ย อ่ะเอาเอาไงเอาไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออรอดรอดรอด อืม เอ้ยเอ้ยอุ้ย มันไม่ได้ยากเลยตรงนี้มันไม่ได้ยาก เอารอดเอา เอาเอา แม่เราเราอย่าใจร้อนครับทุกคน ตรงนี้เร็วมากเลย ดูให้ดีๆเดี๋ยวนะต้องดูให้ดีๆนะ เออ เดี๋ยวนะตรงนี้ ตรงนี้ เยี่ยมเลย เอา เออ ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนไม่งั้นมันมองยากนะ เออ ปรับมุมกล้องให้พอดีนะ ไม่งั้นยาก อืม ตรงนี้มัน ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่า เอ้ย ถ้าเป็นแมวเก้าชีวิตก็น่าจะชีวิตสุดสุดท้าย ใจเย็นตรงนี้ใจเย็น อย่าเร็ว นี่ แพ้เป็น ผิดเป็นครู ใช่ไหมวะ ไม่ใช่เหรอ ผิดเป็น เป็นอะไร ถูก ถูกไหม ผิดเป็นครูใช่ไหม อืม สเก็ตบอร์ดเทพๆขนาด นักกีฬาทีมชาติก็ยัง อันนี้เลย ก็ยัง มีผิดพลาดกันได้ เออ เอา เอา ตรงนั้นมันเป็นเขาวงกตผมจำได้นะ เฮ้ย เนี่ยครับ จะเล่นให้ จะให้เล่นสักกี่รอบมันก็ยัง ไม่มีว่าไม่ผ่าน ไอ้ย่า ไอ้ย่า โดนยิงด้วยว่า ไอ้ย่า ไอ้ย่า ขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหม อือหือ ไป เรียบร้อย โลกที่หนึ่ง นับสำหรับ leaderboard การวิ่งของคุณถูกนับสำหรับ leaderboard ปลดล็อกโลกที่สองแล้ว